สวัสดีครับวันนี้ผม osk gamer นะครับ วันนี้จะมาเล่น demo เกม 5 หัวใจใต้หลังคาเดียวกัน ซึ่งเป็น demo อยู่ใน Steam นะครับเกมนี้ใครก็ไปลองโหลดเล่นกันได้เลยนะครับ เป็นเกมจีนมีภาษาไทยซับไตเติลให้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันดูดีกว่าว่าเกมจะเนื้อเรื่องเป็นยังไง
아, 어? 뭐지?
โอ๊ยอะไรเนี่ย ใครมาเคาะประตูวะ
어?
아, 시끄러워 죽겠네, 진짜. 너 때문에 잠 다 깼잖아.
เหนือหูจริงๆเนี่ยคุณปลุกฉันตื่นเนี่ย
뭐래?
คุณ จะสนทำไมนะว่าเขาต้องตั้งนาฬิกาปลุกหรือไม่เนี่ย
남자 알람을 맞추단 말이야. 오빠 잘 잤어?
คุณจะนอนหลับสบายไหม
야, 우유만.
นี่อยู่มัน
일어나지도 못할 거 알람은 왜 맞춰놓는 거야?
ตั้งนาฬิกาปลุกทำไม อ่ะ ถ้าตื่นไม่ไหวเนี่ย
한두 번도 아닌데 뭐 어때?
มันไม่ใช่ครั้งแรกเลยนะเรื่องใหญ่ตรงไหนอ่ะแล้วมันเรื่องตรงไหนเนี่ย เดี๋ยว
어, 깜짝이야.
โอ้ยคุณทำฉันตกใจหมดอะ
고유만, 빨리 일어나야지.
ยูมัน รีบลุกได้แล้ว
이게 무슨 일이야? 다들 누군데 우리 집에 있는 거냐고!
เกิดอะไร ขึ้นเนี่ย พวกคุณเป็นใคร แล้วมาทำอะไรบ้านฉัน
아,
อ้าวฝัน โอ้ย ตกใจหมดเลย
어, 설마.
ไม่นะ
어?
เอ้ย
아, 없네.
เข้าไปแล้วอุ้ย มีมาเคาะประตูอีก
어?
อ้าว
어, 아들,
นี่ลูกชายตื่น
일어났어?
엄마 아빠 어디 가?
แล้วเหรอ แม่จะไปไหนอะ
엄마 아빠 2달 정도 출장 가거든.
แม่กับพ่อจะไปทำงานหลังประเทศ 2 เดือนอะ
이거 줄 테니까 잘 지내고 있어.
เอา ไว้ดูแลตัวเองนะ
아, 또 출장 가?
ไปทำงานอีกแล้วเห รอ
유만 아빠, 얘 소심해서 이런 거 못할 것 같은데?
ชูมัน ฉันคิดว่าไม่
사내 자식이
คงรับมือไม่ไหวหรอก
나이가 곧 서른인데
อายุจะ30แล้วอะ
그걸로 용돈벌이 하고 있어.
ฉันทำงานบ้านและค่าขนมอยู่เลยดูแลบ้านให้ดีนะพวกเราต้องไปแล้ว
집 잘 지키고.
ลาก่อนแม่
엄마! 아빠!
พ่อ
아, 어?
อะไรอ่ะ
하숙집?
หอพัก
아, 너무 잘 잤다.
โอ้หลับสบายมาก
오늘따라 왜 이렇게 개운하지?
ทำไมวันนี้รู้สึกสดชื่นจัง
11시?
เฮ้ย11 โมงแล้วเห รอ
아, 오늘 면접 이력서도 뽑고 가야 되는데.
แย่ แล้วอ่ะ ต้องพิมพ์เรซูเม่ไปสัมภาษณ์งาน
아, 정장은 여기 있고.
สูตรอยู่ตรงนี้
아, 넥타이가 어디 갔지?
เนคไท
아, 넥타이 어디 갔어?
โอ้ยเนคไทฉันอยู่ไหนเนี่ย อันนี้ ห้องนอน โอ้มีห้องใต้หลังคาด้วยเหรอ ห้องนั่งเล่น ห้องนอนแล้วยังไง อ๋อ สามารถสำรวจได้ โอเค สำรวจตรงนี้ก่อน โอ้รูปภาพอะไรวะเต็มเลย ดูดิ
밍밍, 오 늘 면 접
หมิงหมิง ช่วยเชียร์หน่อยนะ
잘 볼 수 있 게
ฉันจะทำให้ดีเลย
꼭 응원해줘.
ในการไปสัมภาษณ์อะ อ๋อ โอเค นี่คือไอดอลที่ชอบใช่ไหม อันนี้รูป
하, 말숙이
เฮ้ยบันซุก
이때 는 참 귀여웠 는데.
โอ้ตอนนั้นน่ารักจัง เดี๋ยวนะนี่มันคือเกมเกาหลีใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่เกมจีน มันเป็นภาษาเกาหลีอะจดหมายลายมือยูมันถึงหมิงหมิง
언젠 간 밍밍님께
สักวันหนึ่ง
꼭 드 려야지.
ฉันต้องมอบสิ่งนี้ให้หมิงหมิง เน็ตไอดอลในใจฉันเลยอะโอเค อันนี้ก็ได้มา เดี๋ยว ไปต่อไปหน้าต่อไปยังไง อ๋อ นี่อันนี้ คุยในนี้เลย
아!
เออ
아! 아!
ไม่เงยยังไม่ได้ซักเลยผ้า ไอ้ผ้าเอ้ย หมดแล้ว ต้องไปอีกห้อง ไปห้องนักเล่น
어? 뭐야?
โอ้
우유가 벌써 다 떨어졌어?
อะไรเนี่ย โอ้นมหมดแล้วเหรอ
아, 난 잘 안 먹는데.
โอ้ยไม่เคยได้ดื่มเลยอ้าวแค่นั้นเองเหรอ โอเค ห้องใต้หลังคา เอ้าขึ้นไม่ได้
저기 뭐가 있길래 엄 마 아빠가 어릴 때부 터 못 들어가 게 하는 걸 까?
ทำไมพ่อกับแม่ไม่เคยให้เข้าไปเลยตั้งแต่เด็กเนี่ย
뭐지?
ข้างในมีอะไรกันแน่เนี่ย
아, 늦었다, 진짜.
เออไม่สายแล้ว
어?
เอ้านี่ไงเจอแล้ว
아, 이게 왜 여기 있어?아, 늦 겠 네, 진 짜.
ทำไมมาอยู่ตรงนี้เนี่ย โอ้ต้องสายจริงๆแล้วนะ
아, 늦겠다.
โอ้แย่แล้วสายแล้ว
이 거 지금 빨리 면접 보러 가야 되는데.
แปะไว้ก่อน เดี๋ยวรีบไปสัมภาษณ์
아, 어 디가 좋 지?
ติดตรงไหนดีเนี่ย
아, 여기가 좋겠다.
ตรงนี้เลย โอเค
아, 이렇게 붙이는 게 맞 나?
ต้องติดแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย
아, 됐다.
ติดแล้ว อุ้ย
할머니.
คุณย่า
여기다 이런 걸 붙이면 어떡해?
ทำไมมาติดไว้ตรงนี้เนี่ย
다들 이렇게 하던데 요?
แต่คนอื่นเขาก็ติดแบบนี้กันหมดนะ
안 된다 니까.
ฉันบอกว่าไม่ได้อะทำไม
왜요?
어른 이 안 된다고 하면 안 되 는 줄 알 지.
อะ ผู้ใหญ่บอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้
뭘 이렇 게 말이 많아.
หยุดถามเยอะได้แล้ว
그 럼 딱 이틀만 붙이면 안 될까요?
ก็ขอติดด้วยแค่2 วันได้ไหมครับ
이틀이야.
ก็ได้ แค่2 วันนะ
두고 볼 거야, 내가.
ฉันจะขอดูไว้นะ
아,
โอ้ยป้า
뭐 야. 아, 아파.
เจ็บจัง
고말수 카이.
เดี๋ยวเอ้ยมันซุก
아, 손님 블랙이거든요.
คุณลูกค้าติดแบ็คลิสต์
꺼 지시 라고 요.
ไปให้พ้นเลยเอา
아, 나가라고.
ฉันบอกให้ไปไง อุ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวอ๋อแล้วอันนี้คือเราตอบกลับใช่ไหมโดนด่าแบบนี้อายุยืนแน่ๆยุ่งเรื่องของตัวเองเหอะ คิดว่าฉันไม่มีอินเทอร์เน็ตร้านอื่นหรือไง เอาอันนี้ดีกว่าอันแรกดีกว่า
오늘도 아주 시 원하게 욕을 날리 네.
ว้าววันนี้เธออารมณ์ไม่ดีอีกแล้วเนี่ย
아 주 장수할 것 같아.
ถ้าทางแบบนี้
뭐라 고?
เธอคงอยู่คงพันแน่อะไรนะ
근데 너 양복은 뭐야? 어 디 면접 봐?
ใส่สูททำไมอ่ะ จะไปสัมภาษณ์งานหรือไง
응, 밀크코퍼레이션.
ใช่อ่ะบริษัทนมอ่ะ
뭐? 밀크 코퍼 레이션?
อะไรนะ บริษัทนม
네가?
응.
เธอเนี่ยนะ
그래서 이력서 프린트 좀 하려고.
ใช่ ก็ต้องไปปริ้นเรซูเม่อ่ะ
어이 없네.
ว้าวจริงเหรอ
와서 뽑던가.
มาเข้ามาปริ้นเลย ว้าว โอ้ โอ้เห็นอะไรแวบๆตะกี้
응? 이게 뭐야?
เดี๋ยวนี่มัน
어?
เอ้ยเดี๋ยว
아, 줘.
เอาคืนมานะนี่หอพัก
이게 뭐지?
아,달라 고.
นี่มันเรื่องอะไรเอาคืนมา
이거 너네 집 주소잖아.
นี่ที่อยู่เธอไม่ใช่เหรอ
아, 엄마 아빠 출장 가 셨는 데 그동안 남 는 방들 하숙으로 쓰라고 하 시네.
ใช่พ่อแม่ฉันไปทำงานต่างประเทศอ่ะ เพราะเขาบอกให้ฉันปล่อยห้องว่างเป็นหอพักอ่ะ
야,안 돼. 거기는 아 지트란 말이야.
ไม่นะ บ้านคือที่สังสรรค์ฉันน่ะ
야, 우리 집이 왜 네 아 지트 야?
โหแล้วทำไมต้องเป็นบ้านฉันเล่า
그래서 진짜 하숙집 하게?
ก็เธอจะเปิดหอพักจริงๆใช่ไหม
그 러면
ถ้าใช่อ่ะ
나도 들어갈 래.
ฉันอยากจะย้ายเข้าไปอ่ะเธอต้องจ่ายนะ
돈 내야 지.
치사하긴.
โอ้ขี้งกจัง
야, 나 시간 좀 뜨는데
ฉันมีเวลาว่างอยู่บ้างนะเปิดเพลงของมิวเกอร์หน่อยดิ
밀크걸 스 노래 좀 틀어주 면 안 돼?
너가 그렇게 백날 첫날 들어봤자 걔네들은 너 숨 쉬는 거 조차 모르거 든?
เธอก็รู้ว่าต่อให้พวกเขาฟังเขาก็ไม่รู้ว่ามีตัวตนอยู่ใช่ไหม ไม่สนหรอก
어?
เฮ้ยใครวะ
어.
โอ๊ยแม่งมึงหาเรื่องเหรอ
고말수,
เอ้ยมันซุก
또 놀고 있네?
ขี้เกียจอีกแล้วเหรอ
또 왜 왔어? 일 안 바 빠?
ทำไมอยู่นี่เนี่ยไม่ยุ่งงานฉันไหม
야,바 빠도 너 보러 온 거 지.
ฉันยุ่งนะฉันถึงมาหาเธอน่ะ
알바 금방 끝나지?
ก็ของเธอก็พังหมดแล้วเนี่ย
안 녕하세요.
เฮ้ยหวัดดี
야, 넌 아침부터 여기 왜 있냐?
ทำไมมาเช้าจังอะ
저 면접 이력서 좀 뽑으려고.
ฉันต้องมาปริ้นเรซูเม่เพื่อไปสัมภาษณ์อะ
야, 그 면접 맨 날 떨어질 거 왜 보 냐?
ทำไมเธอไปสัมภาษณ์ทุกครั้งเลยมาทำงานกับเราดีกว่านะทำความสะอาดไง
그냥 우리 회사 와가 지고 청소나 하 라니 까. 내가 알바 시급 세게 쳐줄 게.
แต่ฉันจะจ่ายให้ดีเลยอะ แม่งมึงกูต่อยแม่งเลยดีไหม เดี๋ยวกูจูบแม่งเลยเนี่ยไม่จูบด้วยนะสุดเอ้ยเดี๋ยวก็วายแม่งพูดโต้กลับ
그럼 넌 어차피 뒤집고 왜 사 냐?
ทำไมใช้ชีวิตอยู่ในอันนี้อีกเนี่ยฮะ
아 버지 회사라서 겨우 돈이나 버는.
นายก็ทำงานกับบริษัทพ่อหาเลี้ยงชีพเท่านั้นเอง
뭐 임마?
이 대 화 자체가 내 인 생의 뉴 스다.
ว่าไงนะ คุยเรื่องนี้เสียเวลาชะมัดเลย
말수가,
เจอกันนะมันซุก
나 간다.
어, 합격하면 나중에 크게 한번 쏴.
ถ้าผ่านแล้วเลี้ยงใหญ่เลยนะเว้ย
응, 이력서 가져간다.
ฉันจะเอารูเซเม่กลับละ
어.
เฮียก็ทำงานกับพ่อตื่นเต้นจังเลย
어, 졸려. 아, 면접 늦 겠다.
อุ้ย ฉันไปสัมภาษณ์งานแล้ว
어?
เอ้ยเดี๋ยวแท็กซี่
택시다. 택시!택 시!
แท็กซี่
택시!
어?
อ้าวใครวะ
어, 왔다.
뭐야?
มาเดี๋ยว
어?
저 강남역 으로 가 주세요.
นี่เดี๋ยว ไปสถานีกังนัมค่ะเดี๋ยวคุณผมเรียกก่อนนะอะไร
아,뭐예 요?
지금 뭐 하 세요?
เนี่ย
아니, 이거 제 가 잡은 거잖 아요.
นี่นายทำอะไรของนายเด้ ฉันเป็นคนเรียกนะ
뭐 래? 빨리 문 안 닫아요?
นายพูดอะไรเนี่ยปิดประตูเลย
아니, 제가 잡 았다 니까요.
ก็ผมเรียกมันก่อนนะคุณคนขับ
기 사 님, 저 보고 오신 거 죠? 그 쵸?
คุณหยุดให้ผมใช่ไหมขึ้นแม่งเลยลบลบลบ
뭐 야? 아, 씨. 아니, 뭐 하세요?
นายทำอะไรเนี่ย
제가 택시비 낼게요.
เดี๋ยวผมจ่ายค่าโดยสารเองมันไม่ใช่เรื่อง
아니, 누가 돈이 없어 서 그래 요?
기 사님, 출 발해주세 요.
เงิน คุณคนขับไปเลย
아, 자,
โอ้โห
아, 아침부터 피곤하 게 하네.
เช้านี้วุ่นวายชะมัด
감사합니다.
ขอบคุณนะ
아, 오늘 제가 진짜 중요한 면접 이 있는 데 이거 늦으면 좀
วันนี้สัมภาษณ์สำคัญมากด้วย ถ้าฉันไป
여보세요?
สวัสดี
어, 엄마.
ค่ะแม่
엄마가 그렇게 말해도 나 그 집 다 시 안 들어 가.
ถึงแม่จะพูดยังไงก็ไม่กลับไปบ้านหรอก
아니, 아빠 사업 때문에 하는 결혼 하기 싫 다 고.
ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่อยากแต่งเพื่อธุรกิจของพ่ออ่ะ
어,
ค่ะ
집 구하면 다시 연락할 게.
เดี๋ยวโทรหาอีกทีเมื่ออยู่หาที่อยู่ได้นะอ้าวหาที่อยู่อยู่เหรออุ้ย
어!
อุ้ยเป็นไรไหม
어?
โอ้เดี๋ยว
그게
미친 거 아 니야?
คือ นายบ้าหรือเปล่าเนี่ย
아니 저 차가 갑자기 급정거를 하니 까.
คือรถมันหยุดกระทันหัน
손이 나 떼고 말하지.
เดี๋ยว
어!
เอ้ยก็จับไปให้ไงโอ้ยโอ้โห
기사님, 감사합니다.
ขอบคุณนะครับ
어?
อ้าวไปไหนแล้ววะ
뭐야? 어디 갔지?
เดี๋ยวนะหายไปไหนแล้วเนี่ย
하휴. 안녕하세요.
안녕하세요.
สวัสดีครับ
처음 뵙는 분 같은 데 어떻게 오 셨죠?
คิดว่าเรายังไม่เจอกันมาก่อนนะมาทำอะไรที่นี่
아,저 오늘 여기 면접 보러 왔습니 다.
มาสัมภาษณ์งานนะครับอ๋อเข้าใจแล้ว
아, 그렇군 요. 좋 은 결과가 있길 바랍니 다.
ขอให้โชคดีนะ
네, 감사합니 다.
ครับผม คุณรปภโอ้มานั่งจ้องหน้ากันฮะ
어?
เดี๋ยว
면접 시작할까요?
เรามาเริ่มสัมภาษณ์งานกันเลยไหมครับรบกวน
자기 소개부터 해 주세요.
네.
แนะนำตัวด้วย
밀크 코퍼레이션의 밝은 미래 내가 이끌어가겠다.
ผมมาที่นี่เพื่อนำมิวไปสู่อนาคตสดใสครับผมชื่อยูมันมาสมัครเข้าทีมกลยุทธ์
안녕하 세요. 전략팀을 지원한 우 유 만입 니다.
이끄는 건 저희가 할 테니 까 잘 따라 오긴 하셨으면 좋겠 네 요.
เราจะเป็นผู้นำเอง คุณแค่ตามไม่ทันก็พอ
네.
โอเคครับแม่งเอ้ยบริษัทนมจริงๆว่ะ
자, 그럼
โอเค
질문을 드릴게요.
มาเริ่มคำถามกันเลยนะ
달리기를 하는
มีนักวิ่ง3 คนในสนามแข่ง
3 명이 있습 니다. 그때
ถ้าคุณอยู่อันดับ 3 แซงคนที่2
결승 선 앞에서 3 등이 2등을 제쳤다면 과연
ตอนนี้คุณอยู่ที่เท่าไหร่ แซงคนที่สองก็ต้องอยู่อันดับสองดิ อย่ามาผม
2등입니다.
ที่สองครับ ปัญหาคำถามแค่นี้
100을 반으로 나누고 또 2분의 1로 나누면 어떻게 될까요?
ถ้าคุณแบ่ง 100ด้วย 2แล้วแบ่ง หารครึ่งอีกทีจะได้เท่าไหร่ ตอบอย่างจริงใจ25ดิ แบ่งเสร็จแล้วมาแบ่งครึ่งอีกที
답은 25입니다.
25ครับ เหมือนคำถามร้านนมบริษัทนมจริงเหรอเนี่ย
어, 그럼 오늘 면접은
งั้นจบแค่นี้นะครับขอบคุณครับ
여기까지 할게요. 수고했어요, 다들.
เออ
아, 네. 네.
โอเคขอบคุณนะครับ
수고했습니다.
เชี่ยบริษัทนม
엉망이네.
โอ้ยมั่วไปหมดเลยเนี่ยอะไรนะ
이딴 스펙으로 잘도 들어올 생각을 했네요.
นายคิดจริงๆเหรอว่าเข้ามาทำงานด้วยเรซูเม่เนี่ย
면접자 제대로 안 거를 거예요?
ตรวจสอบผู้สมัครดีแล้วเหรอ
죄송합니다.
ขอโทษครับ
됐고,
ช่างเถอะ
그냥 이 사람으로 뽑고
รับคนนี้เขาทำงานด้วย
자리 마련해주세요.
แล้วจัดเตรียมตำแหน่งด้วย เชี่ยหัวหน้า โอ้ย บริษัทมิลคอร์ปอเรชั่นเหรอผมได้งานแล้วเหรอ
저, 된 건가요? 아, 네. 내일부터 출근하세요.
ใช่เริ่มพรุ่งนี้เลยนะ
그래도 합격이니까
เดี๋ยวก็ น่าจะดีใจนะเมื่อได้งานแล้วอะ
잘 된 거겠지?
โอเคอุ้ย ใครส่งข้อความมา อุ้ย ใครว่าแรก เห็นโพสต์ของนายใน Tomato Market อัลบั้มลายเซ็นมิวเกิร์ลยังขายอยู่ไหมเป็นลายเซ็นของจริงใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยคนขาย ใช่แล้วของแท้แน่นอน ยังมีขายอยู่เอาไว้เจอกันเวลาไหนอะเจอกัน5 โมงสวนสาธารณะกังนำอะตกลงเลยอ๋อนี่คนขายลายเซ็น มิวเกินที่เราหลงไหลนี่เองอ้าวมันซุกแชทมาด้วย ถ้าได้งานแล้วเลี้ยงฉันด้วยนะทำไมต้องเลี้ยงเนี่ยอยากกินสเต็กอะสัมภาษณ์เสร็จงานเป็นไงบ้างอะ เป็นไงบ้างเหรอ ถ่ายซิดีกว่า ถ่ายซิว่าอะไร นายไม่ได้งานใช่ไหม ฉันรู้แล้วนะ จริงๆฉันได้งานนะ โคตรหน้าหมันไส้เลย ดื่มกันไหมคืนนี้ บางทีฉันอาจจะเกิดมาเพื่อสัมภาษณ์งานก็ได้นะ ฉันก็มีซีดีมิวเกินพร้อมลายเซ็นแล้วด้วยเอ้ยจริงดิ ส่งข้อความได้ไหมอะอยากส่งข้อความเอาแม่งแค่นี้โอเค อุ้ยแม่ อย่าลืมกินข้าวเรียบร้อยแล้วเนี่ยนอนดึกพวกมัวเล่นเกมล่ะโอเคครับแล้วอย่าคิดขึ้นไปชั้น3เด็ดขาดนะ เฮ้ยทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจเลยทำไม เราขึ้นชั้น3ไม่ได้วะ โอเคข้อความมีแค่นี้
와, 대박!
ว้าวสุดยอดไปเลย
아, 대박이다.
โอ้ที่มันเจ๋งมาก
어? 혹시
เออ
저분
ขอโทษครับ คนนี้หรือเปล่า
토마토?
คุณมาที่นี่จากโทเมโต้ใช่ไหมครับ
아,혹 시 올리밀크님?
คุณคือโอริมิวใช่ไหม
아, 네, 맞아요.
ใช่ผมเองครับ
이름이 우유만이라.
ผมชื่อยูมันอะ
여기 사인 CD요.
นี่ค่ะซีดีพอลายเซ็นว้าวขอบคุณครับ
아, 감사 합니다. 아, 이거 가지고 있는 사람 진짜 많지 않은데.
ไม่ค่อยมีใครมาให้อันนี้เลยนะครับเอานี่เงินครับ
아, 여기 돈이요.
네.
ขอบคุณค่ะ
와, 드디어 얻었다.
โอ้ยในที่สุดก็ได้มาแล้วลายเซ็นมิงมิง
대 박 밍밍 사 인.
저기요.
네?
근데 얘네가 그렇게 좋 아요?
คุณชอบมันขนาดนั้นเลยเหรอ
밀크걸스요?
หมายถึงมิวเกิลเหรอ
그럼요. 제 인생 의 덕질은
แน่นอนดิครับนี่มันคือโลกทั้งใบของผมเลยอ่ะ
밀크걸스 뿐이거 든요.
อุ๊ย
어,
어?
อ่ะ เดี๋ยวนะมึงมีถอดกางเกงด้วยเหรอ ขอถ่ายรูปเลย
와, 대박! 밍밍이다!
นี่มันมิงมิงนี่นะ
저 진짜 MS 서 바이버 출연 하실 때 부터 팬 이었
ผมเป็นแฟนตั้งแต่คุณอยู่ใน MS Survivor เลยอะ
거든요. 그 찍어주시면 안 될 까요?
ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับ
아, 죄송합니 다.
예? 저 사진 하나만.
ขอถ่ายรูปเดียวครับ
죄송해 요.
저 한 장만.
เดี๋ยวมิงมิง
밍 밍! 어?
อ่ะเดี๋ยว
아, 어딨지?
โอ้อยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอเลย
도저히 모르겠 네.
หาไม่เจอจริง
와, 못 찾겠다. 와, 어딨 지?
โอ้อยู่ไหนเนี่ย โอ้มันแกล้งปัญญาอ่อนใช่ไหมเนี่ย
후 후, 밀크 걸 스.
โอ้มิวเกิง
와, 올해 운 다 썼다.
ชอบเข้าข้างกับเรื่องอุ๊ย
어?
เสียงอะไรวะ
어? 어? 무슨 소리 가 나는 데.
เสียงอะไรวะได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าเนี่ย ซ้ายตรงกลางหรือขวานี่แหละตรงซ้ายนี่แหละดูดิ อ้าว อีบ้าไอ้บ้านี่อีกแล้ว
어? 형?
เฮ้ยพี่ชาย
어이, 우유만이
อยู่มันสัมภาษณ์ผ่านไหม
면 접 잘 봤나?
내일부터 나오라고.
เขา บอกให้ฉันเริ่มพรุ่งนี้อะ
그래?
จริงดิ
아쉽네.
เออน่าเสียดายนะ
네?
아니야.
มีอะไร
고생했다.
เก่งมากเลยนะ
들어가라, 그냥.
เข้าไปข้างในกันเถอะ
네.
โอเค อ้าวไอหานี่เองเหรอ
음. 아, 할머니가 뜯 진 않으셨네.
อุ๊ย ดูเหมือนว่าคุณย่าไม่ได้เอาออกนะ เหมือนเกมมีกระตุกกระตุกอยู่นะ
아.
มีคนมาดึงไป2ใบอ่ะ
어? 잠갔는데?
เฮ้ยแน่ใจว่าล็อกประตูแล้วอ่ะทำไมมันเปิดอยู่เนี่ย
문이 왜 열려 있 지? 뭐지?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
아이씨. 어, 빗자루 다.
ป้าเอ้ยเอามานี่ไม้กวาดถือไว้ก่อนเลย อาจจะมีขโมยเข้าไปก็ได้ เข้าไปเงียบๆเลย เอาอยู่ดีๆ complete เฉยเลย มันซุก มินจองแล้วก็แกลนเฮ้ยหัวใจขึ้นด้วยอ่ะ Chapter complete โอเคอ๋อโอเคสำหรับเวอร์ชันทดลองก็น่าจะเล่นประมาณนี้นะครับ ก็จบแล้วที่เหลืออัลบั้มchapter อื่นๆก็น่าจะต้องรอเวอร์ชั่นของจริงนั่นเองนะครับ ถึงจะเล่นได้ เกมก็สนุกดีนะ ผู้หญิงก็โอเคหน้าตาน่ารักดีครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องเดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ กับเกมอะไรหรือ demo เกมอะไรอีกนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน วันนี้ผมต้องไปแล้วครับ สวัสดีครับผม